สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับทุกคน วันนี้เฮียมารีวิวกันดั้มเช่นเคยเหมือนเดิมห่างหายไปหลายคลิปเหมือนกันนะครับผมมัวแต่ทำ vlog โง่ๆวันนี้ครับผมเฮียจะมารีวิวกันดั้มที่ ไม่มีขายในบ้านเรา มันมีขายแต่ กันดั้ม Factory โยโกฮาม่า ที่เดียวในญี่ปุ่นนะครับผมก็ได้ มีขายก็ต้องหอบหิ้วกันมานะฮะ แน่นอนครับผมในวันนี้เราจะมารีวิวไอ้เจ้ากล่องนี้ครับผม นี่ SDCS นะครับผมเป็น Gundam Factory Yokohama ซึ่ง ที่โยโกฮาม่ามันก็อย่างที่เรารู้กันไปเฮียก็เคยรีวิวกับไอ้เจ้าตัวนี้ไปสเกลหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่สเกลหนึ่งต่อร้อยหัวบัสอะไรเงี้ยซึ่งลุงมันแกก็
Okay.
ต้องบอกก่อนเลยว่าทำตาม step เลย อะไรก็ไม่รู้ออกมาเยอะแยะมากมายทำออกมา หลอกขายเราแต่เราก็ซื้ออยู่ดีนะครับผมในตรงนี้ครับหน้ากล่องของมันก็นี่หล่อๆเลยตัวนี้เป็น SD Gundam นะครับ SDCS นะฮะนะฮะหน้ากล่องของมัน box art ของมันก็จะเป็นแบบนี้เลยหล่อๆเท่ๆนะกับตัว Gundam เอฟ โอ โอ หรือ เอฟ ศูนย์ Gundam อะไรก็แล้วแต่ที่คนจะเรียกกันนะครับผมหน้ากล่องของมันก็จะเป็นแบบนี้ Gundam Factory Yokohama SDCS Cross ศูนย์แปด นะครับผม rx78F O หรือ เอฟ ศูนย์ อะไรก็แล้วแต่ Gundam นะฮะ SDCS นะฮะ Cross ศูนย์แปด นะฮะ เท่มากเลยเป็นปีบันไดผลิตปี สองพันยี่สิบ คือปลายปี สองพันยี่สิบ นะครับตัวนี้นะฮะราคาก็อยู่ประมาณ
Okay.
หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย อะไรประมาณนี้เฮียจำราคาไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะครับผมตัวนี้เป็นพลาสติกโมเดลนะครับผมหน้ากล่องก็จะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะหน้ากล่องเป็นแบบนี้ดูด้านข้างนะฮะด้านข้างก็นี่ครับนะฮะ SD CS หล่อๆ Gundam Factory นะครับด้านข้างก็ไม่มีอะไรดูด้านนี้นะตัวนี้บอกไม่ต้องทำสีนะ
Okay.
สีมันแยกมาแล้วนะครับไม่ต้องใช้ครีมบิดเอาออกได้เลยอันนี้ไม่ต้องติดกาวนะฮะหน้าตามันเป็นแบบนี้ทำท่าได้เป็นแบบนี้เฮ้ยตัว เอฟ โอ โอ จริงๆแล้วเฮียก็บอกเลยว่าเฮ้ยมันหล่อมันหล่ออยู่แล้วตอนแรกก็ คิดว่ามันดูแปลกๆไงก็ไม่รู้นะ rx78 มันต้องคลาสสิกสิเว้ยเฮ้ยพอทำออกไปทำออกมาเฮ้ยดูไปดูมาเฮ้ยมันยังไงมันก็ต้องซื้อเพราะมันดูเหมือนหล่อเพราะว่าล่องเรื่องอะไรเนี่ยมันดูเท่ดีนะทำไปทำมาก็ ชอบ ซะทีเดียวอ่ะเรามาดูดีกว่าแกะออกมาด้านในนะครับกล่องมันก็ ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะมีถุงเนี่ยแค่สองถุงแค่นั้นเองนะฮะสองถุงง่ายๆนะครับผมแล้วก็มีแผ่นพับ นี่แผ่นพับของมัน หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็ ประกอบ ง่ายๆ แบบนี้เลยทุกคนนะฮะก็เป็นสีสันสดใสสวยงามนะฮะตัวเนี้ยถ้าเกิดดูจากรายละเอียดแล้วเนี่ยนะฮะถ้าเกิดกล่องเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ย เอส ดี ธรรมดาเนี่ย ซี เอส เนี่ยมันจะไม่มีตัวนี้เว้ยทุกคน
Okay.
เหมือนมันให้ตัวไอ้ booster มาแต่เฮียไม่แน่ใจนะครับแต่คือว่าเดี๋ยวมาศึกษาดูอีกทีหนึ่งไปพร้อมๆกันนะถุงของมันก็จะมีชุดแผงของมันเนี่ยแผงนี้มี นี่มีสีน้ำเงินเข้มสีน้ำเงินนะครับผมแล้วก็สีแดงแล้วก็สีเหลืองนะอีกแผงหนึ่งก็เป็นชุดโครงด้านในนะครับมีสองแผงมีพลาสติกเป็นฟลอยด์มาให้นะครับผมแล้วก็อีกแผงหนึ่งนะครับผมเป็นแผงสีขาว part สีขาวชุดเกราะนะอีกอันหนึ่งก็เป็นมือนะครับมีทั้งหมดสี่แผงไม่ต้องนับกันให้เยอะเลยก็มีแค่สองถุงนะบอกแล้ว SDCS มันน้อยเหลือเกินกล่องนี้ก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อย หกร้อย ห้าร้อยอะไรก็ไม่รู้เฮียจำไม่ได้ซื้อของไม่เคย ดูราคาเลยนะครับอันนี้ก็ซื้อมาสองกล่องก็เอามากล่องหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวว่าจะแจกน้องอ๋องกล่องหนึ่งนะครับผมเอางี้ดีกว่าทุกคนเราไปดูดิว่ามันจะหล่อแค่ไหนกับ SDCS Gundam Factory Yokohama Cross Silhouette ไปประกอบกันเลยครับทุกคนครับผมไปเลย อือหือนี่นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมกับเจ้า Gundam Factory Yokohama SD Gundam Cross Zero แปด นะครับ SD นะนะตัวนี้เป็น SDCS เลยนี่นี่ ดูจุดขยับของมันนะแข็งแรงเลยนะครับผมบิดได้แขนงอได้อย่างนี้นะ ปึ๊บตัวนี้ข้อดีคือเป็น SD นะเหมือนจะมี booster มาให้ก็คือว่างอขาได้เตะขาได้นะครับผมกระโปรงขยับไม่ได้แน่นอนนะเอวขยับได้แบบนี้นะจ๊ะข้อเท้าเนี่ย นี่ นี่ขยับได้เห็นไหม แล้วตรงนี้ข้อเท้าตรงนี้ก็ขยับได้เฮ้ยมันหล่อดีจริงเชียวนะรายละเอียดสติกงสติกเกอร์ก็ให้มาสวยงามตามสไตล์ เอฟ โอ โอ เลยแต่เฮียบอกได้เลยว่าเฮ้ยตัวนี้นะในราคา เจ็ดแปดร้อย บาทอะไรประมาณนี้มันมีขายใน Gundam Factory Yokohama อย่างเดียวนะแต่ที่สำคัญเอางี้ดีกว่าไปดูว่าเฮียจะให้กี่ดาวแต่บอกเลยว่าล่องมันเยอะดีเหมือนกันนะไปดูกัน <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเอาเฮ้ยหัวไปไหนวะ นี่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  เออไหนๆก็หลุดแล้วหัวมันก็นะครับด้านในของมันเนี่ยก็จะเหมือนกับตัว เอส ดี ธรรมดาครับเป็นสองฝั่งก็คือว่าเป็นตาธรรมดากับเป็นตาการ์ตูนนะครับผมก็เลือกใส่ได้นะครับผม
Okay.
ใน บอกได้เลยว่าประกอบแล้วก็บอกได้เลยว่าเฟี้ยวเงาะ กระเพาะปลาคาร์ฟไปเลยเฮ้ยนะเป็นไงเท่ไหมเท่ไหมเท่ไหม SDCS Cross ศูนย์แปด F O O Gundam นะเท่ดีเหมือนกันตัวนี้มันให้โล่มามันให้ปืนมามันให้ดาบมาแล้วก็ให้มืออีกหนึ่งคู่นะครับกับกลายเป็นว่ามือมีสองคู่หรือสามคู่ก็ไม่รู้มันมีเหลือติ่งอยู่นะครับผมอ่ะแต่คือว่าน่าจะเป็นสองคู่กับอีกหนึ่งข้างนะครับผมให้มันจับมือ กำ มานะครับผมแล้วก็ไอ้มือแบอีกคู่หนึ่งก็เปลี่ยนเป็นใส่ปืนกับกำดาบนะครับผมเท่มากสำหรับ
Okay.
เอฟ โอ โอ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอตัวเนี้ยมันก็ถอดแบบมาจากตัวเนี้ยแหละเนี่ยไอตัวหนึ่งต่อร้อยเนี่ยนะฮะอะไรประมาณนี้แต่คือว่าสำหรับคนที่ชื่นชอบความตะมุตะมิตะนิตะเลอะอะไรก็แล้วแต่ของตัวมันเนี่ยก็ยิ่งเป็น SD Gundam เนี่ยมันบอกได้เลยว่า ไอตัวใหญ่ๆเนี่ย เฮียเคยรีวิวไปให้แล้วคือล่องมันเยอะนะพอพอมันเป็นย่อส่วนขึ้นมาเนี่ยทุกคนดูดิเนี่ย เดี๋ยวดูภาพประกอบนะคือ ล่องเนี่ยมันเยอะมากนะครับผมเพราะมันถูกย่อลงมานะและความเท่ของมันเนี่ยเออเท่มากล่องโคตรเยอะเลยพอเราตัดเส้นไปแล้วนะมันดูแบบเออเว้ยมันมันมันมีความน่ารักมันมีความเท่คือ SD Gundam อ่ะถ้าใครชอบก็คือมันก็จะมีเอกลักษณ์อยู่ในตัวอยู่แล้วแต่พอมันเป็น เอฟ โอ โอ แล้วเนี่ยเฮ้ย ล่องมันเยอะด้วย แล้วก็ดีไซน์มันดีด้วยแล้วก็ล่องมันคมด้วยพอตัดเส้นไปอย่างที่บอกเนี่ยเออเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฟี้ยวไปเลยนะถ้าใครอยากได้นะผมบอกเลยไปหาดูนะราคาไม่ถึงพันบาทนะสำหรับคนที่แบบมีร้านค้าที่เขารับพีหรือรับหิ้วมาเนี่ยไอตัวนี้ห้าดาวเฮียให้ไปเลยห้าดาวนะไม่ต้องพูดถึงราคาดีกว่านะเพราะว่า อ่า เอส ดี เนี่ยถ้าเกิดเราใส่แบบตัว เขาเรียกว่า มันยืดแขนยืดขา มัน SDCS เนี่ยคือมันมีมันมีงอได้ ถ้าเกิด SD ธรรมดาเนี่ยมันจะเตี้ยกว่านี้ไปเยอะมากเลย พอเป็น ซี เอส มันก็จะมีส่วนเข่าส่วนอะไรที่มันแบบ งอตรงกลางได้ แต่ถ้าเกิดใส่ booster ไปแล้วเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันเหมือนมันมี booster มาให้เว้ยทุกคน แต่คือว่ามันเป็นแบบเป็นสีเทานะ แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนไปเอาชุด booster สีขาวมาใส่อ่ะของ SDCS ธรรมดา เฮียก็ว่าน่าจะหล่อดีเหมือนกัน แต่คือว่าอันเนี้ยมันให้มาเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดข้อมูลเฮียผิดเฮียต้องขออภัยแต่คือว่าก็ลองมาเยอะก็ซื้อมาเยอะก็คิดว่ามันน่าจะเป็นตัว booster มาให้เลยนะนะ
Okay.
เพราะว่ามันดูมันมันก็มีความยาวเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะทุกคนอ่ะไม่มีอะไรมากก็เฮียไปหาของแปลกๆมาให้ทุกคนได้ดูก็ฝากกด subscribe และแชร์กันด้วยนะจ๊ะอ่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเฮียก็เอาตัวนี้มากันแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะต่อไปคลิปต่อไปของเดือนมีนาเนี่ยมันก็จะเป็นตัวโหดๆอยู่เหมือนกันนะฮะทำสีก็หลายตัวอยู่นะฮะไอตัวที่ไม่ได้ทำสีก็มีอยู่หลายตัวอยู่นะฮะแต่ความจ้าบ ในการ หาของมาให้ทุกคนได้ดูก็ยังคงมีอยู่เหมือนเดิมนะฮะไม่พูดมากแล้วเริ่มเหม็นน้ำลายตัวเองแล้วไปดีกว่าถ้าชอบกดฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับไปแล้วครับคลิปนี้ bye bye สวัสดีมากครับทุกคนไปดู รายละเอียดของมัน เจ๋งมากเฮียบอกเลยชอบก็ไปหากันเถอะนะจ๊ะ F O O มีกันให้ครบ บันไดจงเจริญไปครับ